ค่ะสวัสดีค่ะลินลี่คนขี้เหร่นะคะมื้อนี้ ทางวัดเพิ่นมีบุญข้าวจี่ข้าวสารเนาะค่ะ ทุกคนก็มาวัดเนาะค่ะจี่ข้าวลูกจี่ข้าวแต่เด็กแต่เช้ามา ใส่บาตรหยาดน้ำเนาะค่ะเนาะ เป็นบุญที่เรียบง่ายๆเนาะค่ะเพราะว่าเป็น บ้านน้อยเนาะค่ะ ผู้ใหญ่เพิ่นประกาศว่า มีบุญจี่ข้าวเด้อมื้อนั้นมื้อนี้เนาะทุกคนก็ มาร่วมตัวกันเนาะค่ะ เพิ่นสิตั้งต้นขึ้นคือต้นกัลปพฤกษ์เนาะค่ะต้นเงินเนาะค่ะ ญาติโยมก็สิมาใส่ผู้10ผู้20ผู้100เนาะค่ะ แล้วแต่ศรัทธาเนาะค่ะอันนี้คือต้น เอิ้นสั้นๆว่าต้นกันเนาะค่ะคือข้าวสารที่ญาติโยมเอามามื้อนี้ทั้งบุญข้าวสารข้าวจี่เนาะค่ะเนาะ
ยายคองเปลี่ยนน้ำตัวเอาเดี๋ยววะ
ค่ะซุมแม่ออกแม่ต้นเพิ่นก็ แต่งพาข้าวพาน้ำเนาะค่ะบ้านน้อยอยู่ค่ะแต่อาหารการกินอุดมสมบูรณ์เด้อค่ะ มีทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ว่าแต่เป็นบุญนี่โอ้ยพาข้าวพาน้ำเพียบนะคะ ยังพอจนอยากให้เพิ่นน่ะจักสิสันของผู้ใดเพิ่นว่า <laughs> อันนี้ก็คือข้าวจี่เนาะทุกคนสิเอาข้าวจี่คนละปั้นนะคะแยกมาใส่ในผ้านี่ เพื่อถวายแก่แม่โพธิ์ศพแก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะค่ะ โอ้ๆๆนางเฒ่านางแก่เพิ่นก็โอ้ย เรียบร้อย ค่ะมื้อนี้ก็มีแต่พระอยู่ในวัดนะคะบ่ได้นิมนต์มาจากวัด อื่นๆเนาะค่ะเพราะว่า เพิ่นเฮ็ดน้อยๆเนาะ
กาเรนะ ตังพุทธังอภิปูสยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูสยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชย
สัพพะวะสนะปะรังปุริมาละวันตังเยเทปิสังฆธรรมโนสิตวะโมเนโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลานิกันตวานะ
ค่ะมื้อนี้ก็ญาติโยมบ่หลายปานใดเนาะเพิ่นก็เลยจัด
อิวะหังอิ
ที่ใส่บาตรอยู่ในวัดเลยเนาะ
ยาติญายปะรังกถา
ถ้าคนหลายเพิ่นก็จั่งสิออกไปข้างนอก
ทายโยวันจโนทินาทิเทสระเตมาตันเทหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกามยานโร สัพพัญโยมหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังโพเรตวาภารเนสัพพะปะยานันนันทิวันทโนเอวังตวังวิทโยโหหิตยันตุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปรวิโภคะเลอหิเตปรังกินาปรังกินานิกันตวาลพันตเท
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ คุณแม่นางโพธิ์ศพเจ้า
คุณแม่นางโพธิ์ศพเจ้า
ข้าวทิพย์บริสุทธิ์
ข้าวทิพย์บริสุทธิ์
ข้าพเจ้าขอถวายแก่
ข้าพเจ้าขอถวาย
พระพุทธ
พระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระสังฆเจ้า
พระสังฆ
มีบิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
จงได้รับผลทาน
จงได้รับผลทาน
จากของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จากข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถ้าท่านเหล่านี้
ถ้าท่านเหล่านี้
มีทุกข์
มีทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านมีสุข
ถ้าท่านมีสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
และขอให้พวกข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จงประสบ
จงประสบ
แต่สมบัติทั้งสาม
สมบัติทั้งสาม
คือมนุษย์สมบัติ
คือมนุษย์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
และพระนิพพานสมบัติ
พระนิพพานสมบัติ
ในอนาคตกาล
อนาคตกาล
เบื้องหน้าโน้นเถิดสาธุ
อ
จังไดก็ขอความร่วมมือนะครับ ขอความร่วมมือนำพี่น้องทุกคนนะครับที่
พี่น้องกินข้าววัด แซ่บบ่น้อ แม่อ้าย
โอ้ย กินข้าววัดมันแซ่บเนาะ มันของกินบ่อึด
เพิ่นน่ะ
ของกินมีหลายอย่าง
ของกินเพิ่น
ตามอยู่ในวัดประจำเลย
อันนี้คือสังกะรีเด้อพี่น้อง
เออ อย่าว่า
สังกะรีแปลว่าเด็กวัดนะคะ
สังคือผู้ล่วงลับไปแล้ว
สังกะรีคือ คนอยู่ในวัดนะ เพิ่นเอิ้นว่าเด็กวัดนะคะ เป็นผู้รับใช้ยาพ่อเนาะ คือเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในวัดในวา คุณละไม บ่าวละไม ลาวบวชสึกมาแล้วอยู่วัดเลย ข้าวจี่ โอ้ย พี่น้องแซ่บบ่แม่เฒ่าตายาย
มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย แซ่บ แซ่บ
กินข้าววัด
ดิน ดิน ไปแซ่บ
แซ่บแกงผักหวานน่ะ
ผักหวานมา มันเบิดแล้ว ก็หันเต็มถ้วย
ว่ามาบ่ทันเนาะ โอ้ย กลุ่มนี่ เมียพยาบาลเฮาเด้อค่ะ อันนี้ สวัสดีค่ะ เมียพยาบาล
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาอันหนึ่งแบบนี้ว่า
เอามาเปลี่ยน
แซ่บบ่น้อ
แซ่บอยู่จ้า เขาเด้อ
<laughs> แต่แซ่บเนาะ
แซ่บ
สวยบ่กิน ค่ะ มื้อนี้ญาติโยมก็เหลือส่ำนี้นะคะ บุญบ่ใหญ่เนาะ รอบนี้ ญาติโยมกินข้าวแล้วเลยเมือ <laughs> ยังแต่แม่จำวัดนี่แหละ ล้างถ้วยล้างชามอยู่เนาะ ค่ะ นี่คือต้นสาละเนาะค่ะ ต้นสาละอยู่ในวัดเนาะค่ะ มีคนมาปลูกไว้แต่หลายปีเนาะค่ะ นี่คือต้นสาลานี่เป็นต้นที่พระพุทธเจ้าเฮาประสูติตรัสรู้ปรินิพพานอยู่ค่ะ ในต้นนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลยต้นหมากไม้พระพุทธเจ้า ผู้เฒ่าเพิ่นว่า นี่คือต้นสาละเด้อค่ะพี่น้อง หมากสาละเด้อค่ะนี่ ค่ะที่มาของบุญข้าวจี่เนาะค่ะ คือมีแต่สมัยพระพุทธกาลเนาะค่ะ สมัยพระพุทธเจ้าเฮานะก็มี นางปุณณทาสีนะคะ เป็นคนทุกข์คนยากเนาะค่ะ เป็น ทาสอยู่ในบ้านเศรษฐีนะคะ เพิ่น ตำนึ่งข้าวตำข้าวตักน้ำตำข้าวทุกมื้อเนาะค่ะ มื้อนั้นเพิ่นตำข้าวแล้วเพิ่นก็เลย สิไปตักน้ำนะ เพิ่นก็เลยจี่ข้าว จี่ข้าวไป กินตามทางเนาะค่ะ ที่เพิ่นไปตักน้ำหาบคุน้ำไปเนาะ ไปแล้วเพิ่นไปพ้อพระพุทธเจ้ามาบิณฑบาตพอดี เพิ่นก็เลยใส่ ค่ะใส่แล้วเพิ่นก็เลยดีใจเนาะค่ะ เพิ่นบ่เคยทำบุญทำทานจักเทื่อแต่ชาติก่อนชาตินี้ เพิ่นดีใจเพิ่นก็เลยไปเหยียบ งู งูก็เลยกัดเพิ่นก็เลย เสียชีวิตเนาะ เพิ่นเสียชีวิตเพิ่นหมายถึงว่าเพิ่นตายน่ะ แล้วเพิ่นก็ไปเกิด อยู่สวรรค์เนาะค่ะ เกิดอยู่สวรรค์แล้ว อานิสงส์ผลทานของข้าวจี่ปั้นหนึ่งที่เพิ่นใส่ให้พระพุทธเจ้าไป เพิ่นมีนางฟ้า เป็นบริวารนะ 1,000 นางเลยค่ะ นี่คือที่มาของบุญข้าวจี่นะคะ จั่งสืบทอดมาจนถึงทุกมื้อนี้เนาะค่ะ คือเป็น อานิสงส์มากเนาะค่ะ มีอานิสงส์หลายเนาะค่ะ คือการ ถวายข้าวจี่ นางปุณณทาสีเพิ่นถวาย ก้อน ปั้นหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นมีนางไอ้ ฟ้าเป็นบริวารเพิ่นตั้ง 1,000 นางพุ้นเด้ค่ะ มื้อนี้ลิลลี่ก็ใส่อยู่สามปั้นเนาะค่ะ จักสิได้เท่าใดเนาะ <laughs> ค่ะ นี่คือประวัติของข้าวจี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลิลลี่ก็ ขอบคุณหลายๆนะคะ สำหรับการติดตามการรับชมทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ ทุกมื้อทุกมื้อนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อสำหรับการติดตามนะคะ ลิลลี่ก็ จะติดตามกลับขึ้นไปเมื่อถึงเวลาอันสมควรเนาะค่ะ ขออานิสงส์ในมื้อนี้ ปกป้องคุ้มครองทุกๆคนเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชม ทุกคนที่ ว่าสิเป็นเพื่อน ทาง YouTube นะคะ ทางพี่น้องผู้เบิ่งผู้ชมเนาะค่ะ ให้สุขให้หมานนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีร่ำรวย มีเงินใช้ บ่ขาดมือเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย